สวัสดีครับ ผมนาย Neticha Promjinda วันนี้จะมาบอกหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบนะครับ หน้าที่รับผิดชอบของผมคือชุดก่อสร้างออกช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะมาดูวิธีการทำสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้กันเลยนะครับ นี่คือตอกการตอกผังตีเพื่อแผ่นบ้านนะครับ เพื่อจะเราจะสร้างโครงวางโครงครับ นี่คือฝังเสาเข็มเสร็จแล้วครับ ต่อไปมาดูการขึ้นโครงนะครับ นี่ครับโครงสร้าง เพื่อรับฐานบ้านเพื่อจะได้ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ มาดูวิธีการเชื่อมเหล็กนะครับ ต่อไปก็ขึ้นโครงสร้างได้เสร็จก็ไปหลังคาต่อนะครับ ขึ้นโครงหลังคากันต่อ นี่บรรยากาศฝนทำใต้ตกแล้วนะครับ พอขึ้นโครงหลังคาเสร็จครับ เรามาดูการยิงแผ่นเมทัลชีทหรือว่ามุงหลังคานะครับ นี่ครับพอมุมหลังคาเสร็จเรามาดูนะครับ ต่อไปนะครับคือการยิงแผ่นเรียบปูพื้นบ้านนะครับ มาดูกันครับ ต่อไปคือการฉาบห้องน้ำนะครับทำห้องน้ำนี่ก็คือบันไดนะครับ เทสบันไดตอนนี้ก็ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูการทำบันไดนะครับ นี่ครับห้องน้ำที่ฉาบเสร็จแล้วนะครับในบันไดก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้บ้านได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ บ้านผู้ยากไร้ต่อดูต่อไปมาดูแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนครับ บันไดยังไม่ได้ทาสีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ นี่พี่กำลังยิงแผ่นนะครับ ยิงแผ่นฝาบ้าน นี่ นี่ครับ ฉาบฝาผนังครับ นี่ครับห้องน้ำที่ฉาบเสร็จแล้วครับ กำลังวางโถอยู่นะครับ นี่ครับกำลังวางโถส้วมครับ นี่ครับ นี่เรามาดูกันภายในห้องนะครับ ต่อไปมาดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่คือเสร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เจ้าของบ้านก็มาเริ่มมาทำความสะอาดบ้านแล้วครับ ผนังฉาบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มาปูเสื่อน้ำมันด้วยเพื่อความสวยงาม ห้องน้ำก็เสร็จทาสีเรียบร้อยครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ นี่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ